นอกจากอัศวินเอลฟ์กับ Holy Elf ของยูกิแล้วเนี่ยยังมีเอลฟ์ตัวไหนให้เราพูดถึงกันได้อีกนะ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่หมูเก่ง Fantasy นะครับผมสำหรับจักรวาลการ์ดยูกิโอในคลิปนี้ก็มาด้วยประเด็นของ keyword กันเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะเอา keyword ที่มีความเป็นแฟนตาซีสมชื่อช่องมาซะหน่อยนะนั่นก็คือเอลฟ์อะไรบ้างนะครับเอลฟ์เนี่ยเรียกว่าเป็นเผ่าพันธุ์ที่เราได้เห็นโผล่มาในอนิเมะต่างๆนานามากมายนะครับไม่ว่าจะเป็นในหนังในเกมในการ์ตูนพวกนี้มีหมดเลยถูกไหมครับทุกคนก็น่าจะรู้จักเอลฟ์เนาะจุดเด่นของพวกเขาเนี่ยจะอยู่ที่หูนะครับซึ่งผมอ่ะดูแล้วผมเคยทำของอัศวินเอลฟ์แล้วก็ Holy Elf นะครับทำตั้งแต่สมัยของจักรวาลการ์ดยูกิโอยุคแรกๆเลยนะครับทีนี้เนี่ยมันก็เกิดประเด็นที่ทำให้เป็นคลิปนี้นะครับนั่นก็คือว่าถ้าเกิดว่าไม่นับอัศวินเอลฟ์แล้วก็ Holy Elf นะครับจะยังมีเอลฟ์อะไรให้เราได้พูดถึงกันบ้างนะอ่าซึ่งก็ไป search มานะครับว่ามีเอลฟ์นู้นเอลฟ์นี้น่าจะพูดคุยกันได้บ้างโดยที่ว่าไม่เอาเอลฟ์ที่อยู่ในซีรีส์นู้นซีรีส์นี้นะครับเท่าที่แอบสังเกตก็จะมีบ้างนะครับมีเอลฟ์ที่ไปอยู่ในซีรีส์นั้นแล้วก็ใช้เอฟเฟกต์อยู่กับซีรีส์นั้นแต่ว่าก็มีเอลฟ์ที่อยู่กับซีรีส์นั้นแต่ว่าไม่ได้มีเอฟเฟกต์ใช้กับซีรีส์นั้นถ้าอย่างเงี้ยเอามาคุยกันได้นะครับคืออย่างอันเนี้ยผมจะย้ำให้ฟังกันทุกคลิปที่ทำ keyword นะจะได้เข้าใจตรงกันครับแล้วก็เอาเป็นตัวเอลฟ์ที่ชื่อเป็นเอลฟ์นะครับบางคลิป keyword อย่างเงี้ยผมเอาเป็น keyword ชื่อการ์ดท่านผู้ชมก็ถามว่าแล้วไม่มีการ์ดใบนั้นใบนี้เหรอบางทีหน้าตาของการ์ดอ่ะมันเหมือนกับ keyword แต่ว่ามันไม่ได้เป็น keyword คำนั้นนะครับผมก็เลยไม่ได้ใส่เข้ามานะครับก็จะเป็นตามนั้นเนาะซึ่งเอลฟ์ที่ผมคัดมาคุยให้ฟังในคลิปนี้นะครับเอาเป็นแบบการ์ดที่ติดชื่อเอลฟ์อย่างเงี้ยก็มีตั้งสิบสี่ใบแล้วนะเออถือว่าจำนวนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าจะเจอเอลฟ์อะไรกันบ้างครับผมเริ่มที่ใบแรกนะครับ Dancing Elf ครับผม Dancing Elf เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุลมเผ่า fairy เลเวลหนึ่งพลังโจมตีสามร้อยป้องกันสองร้อยการ์ดใบนี้นะครับมันเป็นเอลฟ์ที่เต้นอยู่บนฟากฟ้าให้เข้ากับเสียงเพลงแห่งสวงสวรรค์ปีกที่งอกอยู่ตามร่างกายของมันนั้นมีความแหลมคมใช้ในการโจมตีได้ซึ่งความแหลมคมที่ใช้โจมตีได้ก็สามร้อย point นั่นเองนะการ์ดใบต่อไป Full Elf ครับผม Full Elf เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่าจอมเวทเลเวลสองพลังโจมตีแปดร้อยป้องกัน หนึ่งพันสามร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมเอฟเฟกต์ของมันก็คือ turn ละครั้งเราสามารถโชว์มอนสเตอร์ที่อยู่บนมือของเราหนึ่งตัวให้อีกฝ่ายดูแล้วการ์ดใบนี้เลเวลของมันจะเพิ่มขึ้นตามเลเวลของมอนสเตอร์ที่เราโชว์ให้อีกฝ่ายหนึ่งดูครับโชว์เลเวลสามก็กลายเป็นเลเวลห้าโชว์เลเวลสี่ก็กลายเป็นเลเวลหกด้วยประการฉะนี้นะครับผมการ์ดใบต่อไป Wing Egg Elf ครับผม Wing Egg Elf เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุแสงเผ่า fairy เลเวลสามพลังโจมตีห้าร้อยป้องกัน หนึ่งพันสามร้อย การ์ดใบนี้นะครับผมมันเป็นนางฟ้าที่มีการโอบอุ้มร่างกายไปด้วยไข่แห่งความศักดิ์สิทธิ์ซึ่งปีกที่งอกออกมาจากเปลือกไข่นี้สามารถใช้ป้องกันการโจมตีได้ครับแหมดูแล้วร่างกายจะมีไว้ใช้เป็นการป้องกันซะมากกว่านั่นเองนะการ์ดใบต่อไปภูตแห่งความอัศจรรย์เอลฟีเรียครับผม ภูตแห่งความอัศจรรย์เอลฟิเรียเป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่าจอมเวทเลเวลสามพลังโจมตี หนึ่งพันห้าร้อย ป้องกัน เก้าร้อย การ์ดใบนี้นะครับ turn ละครั้งเราสามารถโชว์มอนสเตอร์ธาตุลมที่อยู่บนมือของเราหนึ่งตัวให้อีกฝ่ายดูนะครับและทีนี้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะสามารถใช้มอนสเตอร์เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญ Exceed ได้เฉพาะตัวที่มีเลเวลเท่ากับตัวที่โชว์ให้ดู สมมุติว่าเรามีการโชว์มอนสเตอร์ธาตุลมเลเวลสี่ใช่ไหมครับถ้าเกิดว่าเราจะมีการ overlay อัญเชิญ Exceed อย่างนี้ก็ต้องอัญเชิญแบบใช้มอนสเตอร์เลเวลสี่เท่านั้น หรือก็คือเพื่ออัญเชิญมอนสเตอร์ rank สี่เท่านั้นเลยนะครับผมหมายความว่าเราจะอัญเชิญตัวเลเวลอื่นหรือ rank อื่นก็อาจจะไม่ได้นะครับทีนี้เนี่ยผลนี้มันจะอยู่ไปถึงตอนจบ turn ของอีกฝ่ายหนึ่งนั่นเองนะครับอันนี้ใช้ก็ระวังดีๆนะเพราะว่ามันส่งผลกับทั้งเราแล้วก็อีกฝ่ายหนึ่งเลยครับ การ์ดใบต่อไป Ghost Fairy Elphobia ครับผม Ghost Fairy Elphobia เป็นมอนสเตอร์เอฟเฟกต์ธาตุลมเผ่า Psychic เลเวลสามพลังโจมตี เก้าร้อย ป้องกัน ห้าร้อย การ์ดใบนี้นะครับเอฟเฟกต์ของมันก็คือ turn ละครั้งเราสามารถโชว์มอนสเตอร์ธาตุลมที่อยู่บนมือของเราให้อีกฝ่ายหนึ่งดูครับและทีนี้ผู้เล่นทั้งสองฝ่ายจะไม่สามารถใช้งานเอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ที่มีเลเวลมากกว่ามอนสเตอร์ที่โชว์ให้เห็นเมื่อกี้ได้นะครับผมเหมือนกันเลยครับสมมติถ้าโชว์ตัวเลเวลสี่อย่างนี้เรากับอีกฝ่ายหนึ่งจะใช้เอฟเฟกต์ของมอนสเตอร์ที่มีเลเวลห้าขึ้นไปไม่ได้เลยนั่นเองนะซึ่งเอฟเฟกต์ที่ว่าใช้งานไม่ได้นะครับจากเอฟเฟกต์ของ Ghost Fairy Elphobia ตัวนี้ก็คือจะใช้ไม่ได้จนถึง Main Phase หนึ่งของ turn หน้าอีกฝ่ายครับการ์ดใบต่อไปองค์หญิงพยากรณ์ Petal Elf ครับผมองค์หญิงพยากรณ์ Petal Elf เป็นมอนสเตอร์ reverse ธาตุดินเผ่า Fairy เลเวลสามพลังโจมตี แปดร้อย ป้องกัน เจ็ดร้อย เมื่อมันมีการ reverse ขึ้นมาให้เปลี่ยนมอนสเตอร์ที่อยู่บน field ของอีกฝ่ายทุกตัวให้กลายเป็นสภาพตั้งป้องกันครับแล้วก็มอนสเตอร์ที่ถูกเปลี่ยนเป็นสภาพตั้งป้องกันด้วยเอฟเฟกต์นี้ขององค์หญิงพยากรณ์ Petal Elf จะไม่สามารถเปลี่ยนสภาพรุกรับได้เลยครับอ่าซึ่งอันนี้เป็นเอฟเฟกต์การตรึงศัตรูได้เป็นอย่างดีนะเพราะอีกฝ่ายหนึ่งตั้งป้องกันปุ๊บก็ต้องหาทางเปลี่ยนตัวมาเนาะเพราะอยู่ในสภาพตั้งป้องกันก็ไม่สามารถโจมตีได้นั่นเองครับซึ่งเจ้านี่นะครับผมมันอยู่ในซีรีส์ขององค์หญิงพยากรณ์ซะด้วยนะแต่ว่าเอฟเฟกต์อย่างที่บอกครับไม่ได้มีความเกี่ยวข้องอะไรกับองค์หญิงพยากรณ์ตัวอื่นก็เลยเอามานั่นเองครับผมการ์ดใบต่อไป Ancient Elf ครับผม Ancient Elf เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุแสงเผ่าจอมเวทเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ป้องกัน หนึ่งพันสองร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับมันเป็นเอลฟ์ที่มีอายุมานับพันปีแล้วนะครับและมีความสามารถในการควบคุมวิญญาณศักดิ์สิทธิ์เพื่อเข้าโจมตีศัตรูได้ครับการ์ดใบต่อไป Dark Elf ครับผม Dark Elf เป็น Monster Effect ธาตุมืดเผ่าจอมเวทเลเวลสี่พลังโจมตี สองพัน ป้องกัน แปดร้อย ครับ ไม่เอา Holy Elf มาก็เอา Dark Elf มาเนี่ยนะเอฟเฟกต์ของเจ้านี่นะครับคือจ่าย Life Point หนึ่งพัน เพื่อโจมตีครับ ก็คือไม่จ่ายก็โจมตีไม่ได้นั่นเองนะ เป็นการแลกกับการที่ว่ายุคสมัยนั้นนะมอนสเตอร์พลังโจมตี สองพัน ที่เป็นเลเวลสี่มันหายากนะไอตัวนี้ก็เลยมีเอฟเฟกต์แบบนี้แหละครับ แต่ว่ายุคสมัยนี้มีใครจะใส่ Dark Elf เข้าไปเล่นไม่ถามจริงนะครับการ์ดใบต่อไป Gemini Elf ครับผม Gemini Elf เป็นมอนสเตอร์ธรรมดาธาตุดินเผ่าจอมเวทเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันเก้าร้อย ป้องกัน เก้าร้อย นี่เห็นไหมมอนสเตอร์เลเวลสี่ที่ทรงพลังในยุคนั้นก็ต้องเจ้านี่เลยนะ Text Card ของ Gemini Elf นะครับมันเขียนว่ามันโจมตีร่วมกันเป็นคู่ เพราะว่าพวกมันเป็นพี่น้องเอลฟ์นั่นเองจบข่าวครับผมเป็นพี่น้องฝาแฝดซะด้วยนะการ์ดใบต่อไปตูน Gemini Elf ครับผมตูน Gemini Elf เป็นมอนสเตอร์ตูนธาตุดินเผ่าจอมเวทเลเวลสี่พลังโจมตี หนึ่งพันเก้าร้อย ป้องกัน เก้าร้อย อันนี้เป็นการ์ดประเภทตูนนะครับไม่ใช่เป็นมอนสเตอร์ซีรีส์ของตูนนะนี่คือในการตีความของผมผมจะเข้าใจเป็นแบบนี้นะครับก็เลยเอามาใส่ตามนี้ด้วยนะซึ่งตูน Gemini Elf นะครับก็จะเป็นมอนสเตอร์ที่มีอยู่สี่เอฟเฟกต์ด้วยกันครับซึ่งถ้าอันจริงๆแล้วก็เป็นเอฟเฟกต์ตูนซะส่วนใหญ่แหละใน turn ที่มันมีการถูกอัญเชิญลงมานะครับไม่ว่าจะเป็นแบบธรรมดา reverse หรือแบบพิเศษเนี่ยมันจะไม่สามารถโจมตีได้ส่วนเอฟเฟกต์ที่สองคือถ้าเกิดว่าบน field ของเรามีตูน World อยู่แล้วบน field ของอีกฝ่ายไม่มีตูนมอนสเตอร์เราจะสามารถโจมตีใส่ผู้เล่นได้โดยตรงและเอฟเฟกต์ที่สามของมันนะครับคือเมื่อการ์ดใบนี้สามารถมอบความเสียหายจากการต่อสู้ให้กับ life point ของอีกฝ่ายหนึ่งได้สุ่มทิ้งการ์ดหนึ่งใบจากบนมือของอีกฝ่ายครับและเอฟเฟกต์ที่สี่ของมันคือถ้าเกิดว่าตูน World ถูกทำลายไปปุ๊บการ์ดใบนี้ก็จะต้องถูกทำลายไปด้วยครับ การ์ดใบต่อไป Shine Elf ครับผม Shine Elf เป็นมอนสเตอร์ Exceed ธาตุลมเผ่าจอมเวท rank สอง พลังโจมตี หนึ่งพันหกร้อย ป้องกัน หนึ่งพัน ครับ การ์ดใบนี้เกิดจากการใช้มอนสเตอร์เลเวลสอง สองตัวในการอัญเชิญ Exceed ลงมานะเอฟเฟกต์ของมันก็คือถ้าหากว่าอีกฝ่ายหนึ่งมีการอัญเชิญมอนสเตอร์แบบปกติหรือแบบพิเศษลงมาได้สำเร็จปุ๊บเราสามารถถอดวัตถุดิบ Exceed ของการ์ดใบนี้ออกไปได้หนึ่งใบและทีนี้พลังโจมตีของมอนสเตอร์ของอีกฝ่ายที่ถูกอัญเชิญลงมานั้นน่ะจะลดลง ห้าร้อย point ครับการ์ดใบต่อไป Elf Face ครับผม Elf Face เป็นมอนสเตอร์ลิงธาตุลมเผ่าไซเบิร์สลิงสองพลังโจมตี สองพัน ครับผมว่าพวกเอลฟ์ที่ผมเล่ามาในคลิปนี้ไอ้พวกตัวที่เป็นธาตุลมเนี่ยผมว่ามันอยู่แก๊งเดียวกันแหละนะแต่ว่าเอฟเฟกต์มันไม่ได้มีการพูดถึงกันเลยเนาะอย่างตัว Elf Face ตัวนี้นะครับถ้าจะอัญเชิญมันนะต้องใช้มอนสเตอร์เผ่าไซเบิร์สสองตัวที่มีเลเวลสามขึ้นไปเพื่ออัญเชิญลิงลงมาเนาะเอฟเฟกต์ก็มีอยู่ทั้งหมดสองอย่างด้วยกันครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งก่อนเลยคือพลังโจมตีของการ์ดใบนี้จะเพิ่มขึ้นตามจำนวนมอนสเตอร์ที่ยืนอยู่ที่ปลาย link marker ใบนี้ชี้ไปนะครับโดยมอนสเตอร์ที่ปลาย link marker ของการ์ดใบนี้มีกี่ใบก็คูณสามร้อยเพื่อเพิ่มพลังโจมตีได้เลยครับผมส่วนเอฟเฟกต์ที่สองสามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับนั่นก็คือถ้าเกิดว่าการ์ดใบนี้ที่ถูกอัญเชิญลิงก์ลงมาและหงายหน้าอยู่บน field เนี่ยต้องออกจาก field ไปเมื่อไหร่เราจะสามารถเลือกมอนสเตอร์เผ่าไซเบิร์สหนึ่งตัวที่มีเลเวลสี่หรือต่ำกว่าจากในสุสานของเราเอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาบน field ได้ครับมอนสเตอร์ที่ถูกอัญเชิญแบบพิเศษลงมาด้วยเอฟเฟกต์นี้นะครับเอฟเฟกต์ของมันจะต้องไร้ผลไปและไม่สามารถใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญลิงก์ได้ครับการ์ดใบต่อไป Spright Elf ครับผม Spright Elf เป็นมอนสเตอร์ลิงก์ธาตุไฟเผ่าสายฟ้าลิงก์สองพลังโจมตี หนึ่งพันสี่ร้อย ครับการ์ดใบนี้นะครับเกิดจากการใช้มอนสเตอร์สองตัวในการอัญเชิญลิงก์ลงมานะครับแต่ว่าเงื่อนไขค่อนข้างยุ่งยากนะเงื่อนไขคือวัตถุดิบในการอัญเชิญลิงก์ของมันนะครับจะต้องมีอย่างน้อยหนึ่งตัวนะที่เป็นมอนสเตอร์เลเวลสองก็ได้ rank สองก็ได้หรือจะเป็นลิงก์สองก็ได้เหมือนกันนะครับผมเออก็เอาตัวที่มีแบบว่าเลขกำกับระดับเป็นสองอ่ะเออเพื่ออัญเชิญมันออกมานะครับเอฟเฟกต์ของการ์ดใบนี้นะครับมีอยู่สองอย่างด้วยกันครับเอฟเฟกต์ที่หนึ่งเลยคือมอนสเตอร์ที่ยืนอยู่ที่ปลาย link marker ของการ์ดใบนี้ที่ชี้ไปนะครับจะไม่ตกเป็นเป้าเอฟเฟกต์ของการ์ดที่ฝ่ายหนึ่งใช้งานมาครับ เอฟเฟกต์ที่ สอง สามารถใช้งานได้เพียง turn ละครั้งนะครับ นั่นก็คือในช่วง main phase ของเราหรืออีกฝ่ายหนึ่งก็ได้นะครับ เลือกมอนสเตอร์เลเวลสอง หนึ่งตัวที่อยู่ในสุสานของเรา เอามอนสเตอร์ตัวนั้นอัญเชิญแบบพิเศษลงมาครับ โดยที่ว่าถ้าหากว่ามีมอนสเตอร์อยู่บน field ของอีกฝ่ายหนึ่งนะครับ เราจะสามารถอัญเชิญมอนสเตอร์ที่เป็นตัว rank สอง หรือจะเป็นลิงก์สอง หนึ่งตัวจากในสุสานลงมาได้ด้วยเหมือนกันนะครับผมเออก็คือเขาบอกว่าเลเวลสองใช่ไหมถ้าเกิดว่าอีกฝ่ายหนึ่งไม่มีมอนสเตอร์ก็เลเวลสองนั่นแหละ แต่ว่าถ้าอีกฝ่ายหนึ่งมีมอนสเตอร์อยู่สักหน่อยปุ๊บ เราก็สามารถอัญเชิญตัวที่มัน advance กว่าเดิมได้แล้วนะครับ เป็นตัว rank สอง ซึ่งก็คือมอนสเตอร์ Xyz ใช่ไหมหรือก็คือ Link สอง ซึ่งก็คือเป็นมอนสเตอร์ Link นั่นเองนะครับ แล้วก็ remark ไว้ท้ายสุดนะครับผมตัวของ Spright Elf ที่ถูกอัญเชิญลิงก์ลงมานะครับผมใน turn ที่มันถูกอัญเชิญลิงก์ลงมา มันจะไม่สามารถใช้เป็นวัตถุดิบในการอัญเชิญลิงก์ได้นะครับ และการ์ดต่อไปใบสุดท้ายหรือใครมีคำถามไหมว่ามี Spright Elf แล้วไม่มีแฟนต้าเอลฟ์บ้างเหรอนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมแหมแวะเล่นมุกซะก่อนใบสุดท้ายนะ ใบสุดท้ายนะครับคือแสงแห่งเอลฟ์ครับผมแสงแห่งเอลฟ์เป็นการ์ดเวทมนต์สวมใส่นะครับซึ่งการ์ดใบนี้สวมใส่ได้เฉพาะมอนสเตอร์ที่เป็นธาตุแสงเท่านั้นนะครับมอนสเตอร์ที่สวมใส่การ์ดใบนี้พลังโจมตีจะเพิ่มขึ้น สี่ร้อย และพลังป้องกันจะลดลง สองร้อย ครับผมเออก็แค่นี้เลยครับ ทั้งหมดนี้ก็จะเป็น สิบสี่ การ์ดเอลฟ์อะไรบ้างนะครับผมซึ่งก็มีการ์ดเวทมนต์หนึ่งใบแล้วก็มีมอนสเตอร์อยู่ สิบสาม ใบอย่างที่ผมได้เล่าให้ฟังไปนะครับซึ่งก็มีหลากหลายอยู่เหมือนกันนะไอ้พวกตัวที่แบบว่าใช้เอฟเฟกต์กับตัวนู้นเลเวลสองตัวนี้ rank สองอะไรเงี้ยให้เข้าใจว่ามันอาจจะมีความเกี่ยวข้องกันในเชิงของซีรีส์ก็ได้นะครับแต่ว่าก็มีหลายตัวเป็นมอนสเตอร์ธรรมดาก็มีหรือบางตัวก็อาจจะอยู่ในซีรีส์อื่นบ้างอะไรบ้างแต่ว่าเอลฟ์มันก็ดูแบบมีความมีเสน่ห์ของมันเนาะก็ถือว่าเป็นอีก keyword หนึ่งที่ผมรู้สึกว่าน่าสนใจดีก็เอามาเล่าให้ฟังกันด้วยประการฉะนี้นะครับท่านผู้ชมคิดเห็นยังไงหรือยังนึกออกว่ามีเอลฟ์ตัวอื่นนอกจากพวกแบบว่าการ์ดเอลฟ์ในคลิปนี้หรือจะเป็นแบบนอกจากพวกอัศวินเอลฟ์หรือ Holy Elf ที่ผมเคยได้ทำไปแล้วท่านผู้ชมก็สามารถมาคอมเมนต์เพิ่มเติมกันได้เลยนะครับโอเคสำหรับวันนี้ผมก็มีมาพูดคุยให้ฟังเพียงเท่านี้ถ้าดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับและเดี๋ยวไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ